จิตระงับสังขาร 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 จิตระงับสังขารดีๆกันทุกท่านทุกคน เมื่อจิตระงับสังขารแล้ว หมดเรื่อง หมดเรื่องให้ต้องคิด ให้ต้องปรุงแต่ง หมดเรื่องให้ต้องสับสนฟุ้งซ่าน ลังเลสงสัยในสิ่งใด จิตระงับสังขารแล้ว ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องขวนขวาย จิตระงับสังขารแล้ว อยู่เป็นสุขดี จิตระงับสังขาร ทำให้ไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจ จิตระงับสังขาร สะอาดสงบสว่าง จิตระงับสังขาร ทำให้เรานั้นเยือกเย็น สงบ เป็นสุข จิตระงับสังขาร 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 ทุกอย่างจะเบา จะสบาย จะผ่อนคลาย จิตระงับสังขาร ไม่มีอารมณ์ใดๆมากวน ไม่มีความสับสนทางจิตใจ ไม่งงทางจิตใจ ใจก็ปกติ ใจก็สะอาด สว่างสงบเย็น เบาโล่งโปร่งสบาย จิตระงับสังขาร ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เย็น จิตระงับสังขาร ความรู้สึกก็ปลอดโปร่ง โล่งเบาสบาย บรรยากาศดี จิตระงับสังขาร ทำให้เรานั้นไม่ง่วงนอน ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ลังเลสงสัย ไม่แสวงหากาม ไม่แสวงหาการเบียดเบียน หยุดการเบียดเบียน หยุดการคิดร้าย ว่าร้ายกล่าวร้าย จิตระงับสังขาร ทำให้เรานั้นอยู่โดยเป็นมิตร สันติ สันติสุข จิตระงับสังขาร มองโลกเป็นของว่าง จิตระงับสังขาร มองทุกสิ่งอย่างเป็นธรรมดา จิตระงับสังขาร ดีๆ จิตระงับสังขารแล้ว ทำให้ผ่องแผ้ว ให้บริสุทธิ์ ให้ผ่องใส จิตระงับสังขาร ไม่มีอะไรกวนใจ ไม่มีอะไรกวนสมาธิ ไม่มีอะไรทำให้ขาดสติ ไม่มีอะไรทำให้หมดปัญญา ไม่ทำอะไรให้ขาดศีล จิตระงับสังขาร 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 เมื่อมีปัญญาแล้ว จิตก็คลี่คลายผ่อนคลาย ระงับสังขารเอง เมื่อจิตระงับสังขารแล้ว ก็ปลื้ม ปิติ มีความสุขระงับ มีความทุกข์เหนือสุขเหนือทุกข์ จิตระงับ สังขารได้ก็เป็นสุขอย่างยิ่ง ว่างอย่างยิ่ง บริสุทธิ์อย่างยิ่ง สว่างอย่างยิ่ง คลี่คลายผ่อนคลายเต็มที่ ถึง สม ดังที่เราต้องการ จิตระงับสังขารแล้ว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องห่วง ไม่ประมาทแล้ว ไม่มีความเสื่อม ไม่มีโทษ ไม่มีทุกข์แล้ว ไม่หวั่นไหว ไม่โศกเศร้าแล้ว จิตระงับสังขาร จิตระงับสังขารไปดีมาดีอยู่ดีแล้ว จิตระงับสังขารไปสว่างมาสว่างอยู่สว่างแล้ว จิตระงับสังขารดีๆกันทุกท่านทุกคน จิตระงับสังขารแล้วไม่ต้องเอาแพ้ ไม่ต้องเอาชนะ ไม่ต้องเอาถูก ไม่ต้องเอาผิด ไม่ต้องเอาอะไรกับอะไร จิตระงับสังขารแล้วไม่เป็นอะไรกับอะไร จิตระงับสังขารแล้วไม่วุ่นวาย ไม่มากเรื่อง จิตระงับสังขารแล้วหมดเรื่อง จิตระงับสังขารดีๆกันทุกท่านทุกคน จิตระงับสังขาร จิตระงับสังขาร จิตระงับสังขาร